ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ไม่มีผู้ใดคาดคิดมาก่อนว่าใครบางคนจะอาศัยอยู่ในสุสานเทพท้าพิภพเช่นนี้ ชายวัยกลางคนกวาดสายตามองสำรวจผู้คนที่เข้ามาด้านในก่อนจะแสยะยิ้มขึ้นอย่างชั่วร้ายมันตระหนักว่าผู้คนเหล่านี้กำลังอยากรู้เห็นเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของตัวมัน เนื่องจากร่างกายของมันไม่ได้เผยกลิ่นอายพลังใดๆออกมา ชายคนนี้เป็นใครกัน เฉินเซี่ยงส่งกระแสจิตสอบถามไปยังซุนหลิงซิงขณะนี้นางกำลังก้มหน้าต่ำหลบเลี่ยงสายตาของชายวัยกลางคนเฉินเซี่ยงจึงคิดว่านางสมควรรู้จักกับชายวัยกลางคนผู้นี้ จริงสิพลังมิติของข้าถูกจำกัดมันไม่สามารถใช้งานได้ เมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงทดลองขับเคลื่อนพลังมิติไปแล้ว จึงบอกผลลัพธ์ให้นางรับรู้ ไม่ต้องสนใจชายคนนี้มันเป็นพวกจิตวิปริต การที่เจ้าไม่สามารถใช้พลังมิติได้ย่อมส่งผลให้พวกเรามีสถานการณ์ยากลำบากแต่หากเจ้าทะลวงระดับได้สำเร็จเจ้าก็อาจกลับมาใช้พลังมิติได้อีกครั้งซุนหลิงซิงกล่าวพร้อมกับหันมองไปยังประตูด้านข้างท้องพระราชที่กำลังเลื่อนออกอย่างช้าๆเฉินเซี่ยงสังเกตเห็นประตูบานนั้นเช่นกันแต่ในระหว่างที่เขากำลังจะสอบถามซุนหลิงซิงก็ได้คว้าข้อมือของเขาพร้อมเร่งส่งกระแสจิตว่าเฉินเซี่ยงให้ท่านลุงถังเข้าสู่โลกทะเลของเจ้าก่อนข้าจะพาเจ้าเดินทางไปยังส่วนลึกแห่งสุสานเทพท้าพิภพ เฉินเซี่ยงส่งกระแสจิตบอกกับถังเจียครั้นแล้วถังจงเจียจึงเข้าสู่พระราชวังหยกของเฉินเซี่ยงทันที เมื่อเห็นว่าถังจงเจียเข้าสู่พระราชวังหยกเรียบร้อยแล้วซุนหลิงซิงจึงฉุดดึงเฉินเซี่ยงพุ่งเข้าสู่บานประตูอย่างกระทันหันขณะที่คนอื่นๆกำลังงุนงงและไม่สามารถขวางพวกเขาไว้ได้ทัน หลายคนสังเกตได้ว่าท้องพระโรงแห่งนี้มีบานประตูทั้งหมด9แห่ง จึงสงสัยว่าเหตุใดซุนหลิงซิงถึงเลือกเข้าสู่ประตูนั้นทั้งที่ยังไม่ได้เปิดออกอย่างสมบูรณ์ ยามนี้มีหลายคนพยายามวิ่งตามนางเข้าไปเป็นเพราะพวกมันรู้ว่าซุนหลิงซิงคือผู้คนจากสุสานเทพท้าพิภพที่จุติขึ้นดังนั้นนางสมควรรับรู้เกี่ยวกับด้านในสุสานเทพท้าพิภพดีกว่าใคร แน่ละว่าคนส่วนใหญ่ที่รับรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของนางมักเป็นคนของตระกูลเทพหวังหว่อ ขณะที่พวกมันพยายามวิ่งติดตามซุนหลิงซิงชายวัยกลางชุดดำบนบัลลังก์ท้องพระโรงก็ได้ซัดพลังฝ่ามือกวาดร่างคนเหล่านั้นให้ลอยถอยหลังและล้มกลิ้งระเนระนาด พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์เข้าไปในประตูบานนั้น ชายวัยกลางคนกล่าวพลางลูบเคราพวกเจ้าต้องเข้าไปยังประตูบานอื่น เพราะอะไร ทำไมพวกข้าถึงไม่มีสิทธิ์เข้าสู่ประตูบานนั้น ชายชราจากนิกายสวรรค์ท้าพิภพถามขึ้น ชายวัยกลางคนชุดสีดำจ้องเขม็งไปยังชายชราครั้นจึงยิงลำแสงออกจากคู่ดวงตาเจาะทะลวงหัวของชายชราในฉับพลัน เพราะพวกเจ้าไม่คู่ควรยังไงเล่า กล่าวจบชายวัยกลางคนจึงผายมือออกส่งผลให้ร่างกายของชายชราระเบิดเป็นละอองเลือดก่อนจะพวยพุ่งพุ่งเข้าหาชายวัยกลางคน หลังจากชายวัยกลางคนดูดซับละอองเลือดมันก็กล่าวขึ้นว่าโอ้หลักฐานพลังของมันไม่เลวทีเดียว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนหวาดกลัวจนเหงื่อตกไปตามๆกันพวกมันรับรู้แล้วว่าชายวัยกลางคนน่าพรั่นพรึงเพียงใดที่สำคัญหลายคนยังตระหนักได้ว่าชายวัยกลางคนสมควรมีหลักฐานพลังไม่ต่ำกว่าขอบเขตท้าพิภพเร้นลับส่วนพวกมันล้วนอยู่ในขอบเขตทวบรพการด้วยกันทั้งสิ้นแล้วจะมีใครสามารถรับมือกับชายคนนี้ได้ นอกจากนี้ยังไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าชายชราจากนิกายสวรรค์ท้าพิภพจะถูกชายวัยกลางคนฆ่าตายง่ายดายรายราวกับพลิกฝ่ามือมิหนำซ้ำยังเป็นการเข่นฆ่าเพื่อกลืนกินหลักฐานพลัง รีบไปให้พ้นก่อนที่ข้าจะลงมืออีกครั้งกล่าวจบดวงตาของชายชุดดำพลันวาบแสงสีแดงฉานเห็นเช่นนั้นหลายคนจึงวิ่งกรูกันเข้าบานประตูอื่นๆใน8ตำแหน่งของท้องพระโรงราวกับพวกมันกำลังหนีตายยังไงอย่างนั้น แม้ว่าผู้คนกำลังวิ่งออกจากท้องพระโรงด้วยความชุลมุนเช่นไรแต่ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ประตูบานที่ซุนหลิงซิงวิ่งเข้าไปเสียด้วยซ้ำดูเหมือนทุกคนรับรู้โดยทั่วกันว่ามันคือสิ่งต้องห้ามกระทั่งชายชราเพียงแค่เอ่ยถามถึงเหตุผลก็ต้องถูกฆ่าตายไปดื้อๆ เมื่อซุนหลิงซิงและเฉินเซี่ยงผ่านบานประตูในโถงพระโรงทั้งสองจึงได้พบกับอุโมงค์ทางเดินที่มีความสว่างไสวหลิงซิงชายคนนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ ทำไมมันถึงไม่ได้ขัดขวางท่านเอาไว้ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาค่อนข้างอยากรู้เห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เดิมทีเขาคิดว่าซุนหลิงซิงอาจมีความบาดหมางกับชายคนนี้มาก่อนก็เลยไม่คิดว่ามันจะเปิดทางให้เช่นนี้ ข้าเคยช่วยเหลือมันไว้แต่ข้าไม่ถูกชะตามันสักเท่าไรชายคนนี้คุ้มดีคุ้มร้ายและไม่น่าไว้ใจที่สำคัญความแข็งแกร่งของข้าในปัจจุบันไม่เพียงพอจะเอาชนะมันได้ ดังนั้นพวกเราอยู่ให้ห่างจากมันเอาไว้จะดีกว่าซุนหลิงซิงกล่าวก่อนจะชะลอฝีเท้าลงดูเหมือนนางกำลังระวังตัวจากอันตรายบางอย่าง เฉินเซี่ยงเปิดใช้งานเนตรแก่นวิธีตรวจสอบครั้นจึงพบเห็นก้อนกลุ่มพลังสีดำฝังตัวในผนังสองข้างของทางเดิน หลังจากนั้นเขาก็ได้บอกสิ่งที่ค้นพบให้ซุนหลิงซิงรับรู้ เจ้ามองเห็นจริงหรือนี่ มันอยู่ตรงไหน ช่วยระบุตำแหน่งให้ข้าที ซุนหลิงซิงเร่งถามด้วยท่าทางรีบร้อน ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงได้มองเห็นก้อนกลุ่มปราณสีดำกำลังไหลเวียนมาตามผนังในช่องทางเบื้องหน้า มันอยู่ตรงนั้น เขาชี้ตำแหน่งให้นาง ซุนหลิงซิงเร่งปะทุพลังฝ่ามือซัดใส่ผนังทันทีครั้นแล้วมันก็ได้ปรากฏคลื่นพลังสีดำพวยพุ่งออกมาก่อนจะบูรณาการเป็นพญางูสีดำอันมีหนามแหลมคมทั่วร่างกาย คมหนามที่อยู่ตามผิวหนังของมันมีปลายแหลมเป็นสีม่วงแดงเฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่ามันสามารถปลดปล่อยพิษจากหนามนั้นได้ ไม่กี่อึดใจต่อมา ก็ได้มีปราณพลังสีดำพวยพุ่งออกจากสองฝั่งผนังพริบตาจึงปรากฏร่างตะขาบและแมงป่องสีดำขนาดใหญ่ สัตว์พิษเหล่านั้นปะทุปราณพิษสีม่วงแดงออกมาทันทีที่ปรากฏตัวเพียงพริบตาช่องทางเดินแห่งนั้นจึงอัดแน่นไปด้วยปราณพิษที่พวกมันปลดปล่อยออกมาอย่างไม่รู้จบ ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่สามารถใช้งานพลังมิติส่งผลให้เขาไม่สามารถใช้เขตแดนมิติเพื่อป้องกันได้ นับตั้งแต่กายาต้านพิษของเขาไม่สามารถยับยั้งปราณพิษปีศาจมังกรและกลิ่นพิษบุปผาม่วงเร้นลับได้มันก็ทำให้เขาหมดความมั่นใจและค่อนข้างเป็นกังวลในยามนี้ กายาต้านพิษของข้าสามารถต้านทานมันได้เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นในใจอย่างมีความสุขเมื่อรู้ว่าตอนนี้เขาต้านทานปราณพิษ ในทางเดินได้ ว่าแล้วเขาก็หันไปสังเกตท่าทีของซุนหลิงซิงในยามนี้นางปรากฏสีหน้าบึ้งตึงแม้นางจะไม่ถูกสารพิษเล่นงานเช่นกันแต่หากสังเกตจากสีหน้า ก็คาดว่านางกำลังรู้สึกสะอิดสะเอียนปราณพิษเหล่านี้ ใช้อัคคีเทพท้าพิภพเผาผลาญมัน นางกล่าวกับเฉินเซี่ยงด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลปราณพิษชนิดนี้ทรงพลังอย่างยิ่ง ฉะนั้นแล้วต้องทดลองเผาผลาญมันด้วยอัคคีเทพท้าพิภพ เฉินเซี่ยงขับเคลื่อนพลังท้าพิภพครั้นจึงปะทุเป็นอัคคีเทพท้าพิภพทันใดนั้นซุนหลิงซิงจึงมองเห็นปราณพลังไร้สีสันปรากฏขึ้นท่ามกลางปราณพิษสีม่วงแดงแน่ละว่ามันคืออัคคีเทพท้าพิภพที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อย อัคคีเทพท้าพิภพมีลักษณะคล้ายมังกรกำลังพุ่งทะยานเพียงพริบตาปราณพิษสีม่วงแดงในช่องทางเดินก็ได้ถูกเผาผลาญจนสูญสิ้น มันได้ผล ซุนหลิงซิงกล่าวขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมหลังจากนั้นจึงผายฝ่ามือส่งออกคลื่นพลังท้าพิภพเยือกแข็งส่งผลให้ช่องทางเดินถูกปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งสีขาวดูงดงามยิ่งนักหลิงซิงท่านกังวลอะไรอยู่งั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามเบาๆขณะที่เริ่มออกเดินตามนางต่อไป เป็นเพราะเขาสังเกตได้ว่านางเผยสีหน้าเป็นกังวลอยู่ตลอดเวลา เส้นทางนี้จะนำพาไปสู่สถานที่ลึกลับได้โดยตรงที่นั่นมีมรดกพลังที่เหมาะสมกับเจ้าอยู่แต่แน่นอนว่าการเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นย่อมมีอุปสรรคและอันตรายรอพวกเราอยู่ซุนหลิงซิงกล่าวขึ้น มรดกพลังที่เหมาะสมกับข้า แล้วมันคือสิ่งใด เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาไม่นึกเลยว่าซุนหลิงซิงจะกำลังทำเพื่อเขาอยู่เมื่อตระหนักได้เช่นนี้เขาก็รู้สึกประทับในใจตัวนางอย่างยิ่ง ทักษะลับโอสถเทพ ทันทีที่ซุนหลิงซิงกล่าวจบชั้นน้ำแข็งที่ปกคลุมทั่วทั้งทางเดินพลันแตกกระจายเป็นหมอกควันสีขาวอย่างน่าประหลาด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เฉินเซี่ยงตกตะลึงขีดสุดเนื่องจากอำนาจพลังเยือกแข็งของซุนหลิงซิงถูกทำลายในฉับพลันพร้อมกับที่อุโมงค์ทางเดินเกิดการสั่นสะเทือนรุนแรง บัดนี้ซุนหลิงซิงกางฝ่ามือควบแน่นพลังสีทองขณะที่ร่างงามปะทุอำนาจพลังท้าพิภพอย่างรุนแรงราวกับว่าความแข็งแกร่ง ของนางในปัจจุบันไม่ได้อ่อนแอกว่าครั้งที่อยู่ในขอบเขตท้าพิภพเสียด้วยซ้ำ อำนาจพลังที่ปรากฏเป็นเช่นไรกันแน่ ทำไมถึงมีความรุนแรงได้ขนาดนี้ เฉินเซี่ยงถามขึ้นแม้ปัจจุบันเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างทบทวีแต่ก็ไม่อาจวิเคราะห์ถึงอำนาจพลังภายในสุสานเทพท้าพิภพได้เลยจริงๆซุนหลิงซิงยังไม่กล่าวสิ่งใดนางเคลื่อนที่ไปด้านหน้าพร้อมปลดปล่อยพลังที่ควบแน่นเข้าปะทะกับอำนาจพลังที่กำลังถาโถมในทันที แม้อำนาจพลังที่ถาโถมเข้ามาจะมีความรุนแรงจนสามารถทำลายชั้นน้ำแข็งในช่องอุโมงค์ได้อย่างทันทีใดแต่ทว่าซุนหลิงซิงก็สามารถปะทุพลังต้านทานเอาไว้ได้ เมื่ออำนาจพลังทั้งสองเข้าปะทะเฉินเซี่ยงที่ยืนอยู่ด้านหลังซุนหลิงซิงก็ได้สัมผัสถึงคลื่นพลังที่ระเบิดออกเป็นแรงกดดันอันมหาศาล จะอย่างไรก็ตามซุนหลิงซิงนางนี้มีความคุ้นเคยกับสุสานเทพท้าพิภพเป็นอย่างดี ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงมีความเชื่อมั่นในตัวนางอย่างยิ่งและหากว่านางไม่กล่าวสั่งสิ่งใดเขาจะไม่เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ผ่านไปไม่นานซุนหลิงซิงก็สามารถยับยั้งอำนาจพลังที่ถาโถมได้สำเร็จหลังจากนั้นนางจึงเริ่มออกเดินอีกครั้งโดยมีเฉินเซี่ยงตามติดอยู่ไม่ห่างและในที่สุดทั้งสองก็มาถึงปลายทางของช่องอุโมงค์อันมีคลื่นพลังก่อตัวเป็นพายุคลั่งขวางกั้นไว้ พวกเราจะฝ่ามันไปได้อย่างไร เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาเห็นว่านางยืนนิ่งอยู่ราวกับกำลังใช้ความคิด ข้าจะจัดการเองเจ้ารอสักประเดี๋ยว ว่าแล้วนางก็ควบแน่นพลังท้าพิภพอีกครั้งครั้นจึงปลดปล่อยเข้าใส่พายุพลังสีดำหลิงซิงทักษะลับโอสถเทพเป็นอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขามีความอยากรู้เห็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องราวที่เป็นแง่มุมของวิธีปรุงยา มันเป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสทิ้งเอาไว้หลังจากการแตกดับทักษะลับโอสถเทพจะอยู่ที่สุสานของเขาและพวกเรากำลังจะไปที่นั่นซุนหลิงซิงกล่าวขึ้นยิ่งเจ้าของสุสานมีความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่การเข้าถึงสุสานจะยิ่งมีความยากลำบากมากขึ้นเท่านั้น แท้จริงแล้วมันเป็นมรดกพลังของผู้แตกดับเสียอย่างนั้น สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าสุสานเทพท้าพิภพเป็นสุสานสมชื่อเนื่องจากมันเป็นสถานที่ฝังศพจริงๆมิหนำซ้ำยังเป็นที่ฝังศพของผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพหลิงซิงสุสานในอดีตชาติของท่านอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรือ แล้วทำไมท่านไม่ไปที่นั่นก่อน เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขามั่นใจว่าสุสานของซุนหลิงซิงในอดีตชาติอยู่ที่นี่เช่นกัน ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา นางตอบสุสานในอดีตชาติของข้ามีความพิเศษมากการเข้าถึงจึงไม่ใช่เรื่องง่ายแม้จะไม่มีอันตรายเหมือนกับสุสานแห่งโอสถเทพก็ตามที เฉินเซี่ยงคิดว่าหากซุนหลิงซิงได้รับมรดกพลังจากอดีตชาตินางจะฟื้นฟูหลักฐานพลังและกลายเป็นตัวตนที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้หลิงซิงหลังจากท่านฟื้นฟูหลักฐานพลังในอดีตชาติได้ท่านจะสามารถเอาชนะปีศาจมังกรท้าพิภพและผู้นำตระกูลเทพหวังหว่อได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น เรื่องนี้ข้าไม่สามารถยืนยันได้เพราะไม่รู้ว่าจะฟื้นฟูได้สมบูรณ์ทันทีหรือไม่แต่หากข้าฟื้นฟูหลักฐานพลังได้อย่างสมบูรณ์แล้วล่ะก็การรับมือพวกมันจะไม่ใช่ปัญหาข้ากังวลว่าจะฟื้นฟูได้เพียงเล็กน้อยเสียมากกว่าซุนหลิงซิงกล่าวเป็นเพราะมันผ่านช่วงเวลามานานมากแล้วทำให้ข้าไม่สามารถคำนวณได้แน่ชัด ดังนั้นเจ้าจำเป็นต้องทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าพิภพให้สำเร็จและเมื่อถึงเวลาที่พวกเรากลับจากที่นี่พวกเราจะมีความแข็งแกร่งเพียงพอ รับรองเลยว่าข้าจะทะลวงระดับได้สำเร็จอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขามีความมั่นใจว่าตนเองจะสามารถทะลวงระดับได้ไม่ยากต้องทราบด้วยว่าเขามีเม็ดยาพิภพไร้จำกัดเป็นจำนวนมากและต่อให้ไม่เข้าสู่สุสานเทพท้าพิภพเขาก็จะหาโอกาสทะลวงระดับด้านนอกพงไพรท้าพิภพ ภายในสุสานเทพท้าพิภพไม่ได้อำนาจพลังชนิดใดที่ส่งผลกระทบต่อหลักฐานพลังขอบเขตท้าพิภพมิฉะนั้นจะไม่มีตัวตนเช่นชายวัยกลางคนชุดดำอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งเฉินเซี่ยงคาดเดาว่าชายวัยกลางคนชุดสีดำสมควรมีหลักฐานพลังไม่ต่ำกว่าขอบเขตท้าพิภพเร้นลับอย่างแน่นอน เมื่อพายุสีดำที่ปลายอุโมงค์ทางเดินสูญสลายไปจึงปรากฏกระแสวังวนพลังสีขาวขึ้นมาแทนที่ครั้นแล้วมันก็ดึงดูดซุนหลิงซิงและเฉินเซี่ยงเข้าไปทันที ไม่กี่อึดใจต่อมาเฉินเซี่ยงก็ต้องรู้สึกตกตะลึงเมื่อเห็นว่าตนเองมาปรากฏตัวในสถานที่กว้างใหญ่อันมีท้องฟ้าเป็นสีแดงฉาน ที่นี่น่ากลัวเป็นบ้าเฉินเซี่ยงอุทานขึ้นแม้สภาพแวดล้อมจะอุดมไปด้วยดอกไม้ใบหญ้าทว่าพวกมันล้วนเป็นสีแดงเลือด ซุนหลิงซิงพยักหน้ากล่าวที่นี่ถูกเรียกว่าแดนโลหิตคลั่งมันเป็นสถานที่อันตรายเจ้าต้องระวังพื้นดินที่กำลังยืนอยู่เอาไว้มันอาจมีบางอย่างเจาะทะลวงขึ้นมาแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เจ้าตั้งสติเอาไว้และใช้อัคคีเทพท้าพิภพเผาผลาญมันทันทีเพราะสิ่งชั่วร้ายของที่นี่ล้วนหวาดกลัวอัคคีเทพท้าพิภพทั้งสิ้น แล้วที่นี่มีใครอาศัยอยู่อีกหรือไม่ ข้ารู้สึกว่าชายวัยกลางคนในท้องพระโรงเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่แล้วทำไมชายคนนั้นถึงอาศัยอยู่ในสุสานเทพท้าพิภพ เฉินเซี่ยงถามขึ้น มันเป็นคนเดียวที่มีชีวิตอยู่ในสุสานเทพท้าพิภพสถานการณ์ที่ชายคนนั้นกำลังเผชิญอยู่เป็นความทุกข์ตรมที่สุดแสนรันทดเพราะชายคนนั้นไม่สามารถจุติได้ซุนหลิงซิงกล่าวที่สำคัญชายคนนั้นจะคอยต้องปกปักที่นี่เพียงลำพังไปตลอดกาล ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าชายชุดดำมีชะตากรรมที่แสนรันทดอย่างแท้จริงเพราะว่าการเผชิญกับความทุกข์ตรมในลักษณะนี้เปรียบได้ดั่งโทษทัณฑ์ที่ร้ายแรงยิ่งหลิงซิงท่านเข้ามาที่นี่ก่อนจะตกตายลงใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นการที่นางรับรู้สิ่งต่างๆของสุสานเทพท้าพิภพเป็นอย่างดีย่อมหมายความว่านางอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนจะถึงวาระแตกดับ ระหว่างที่ทั้งสองก้าวเดินไปพร้อมกับพูดคุยกันจู่ๆเฉินเซี่ยงก็รู้สึกคล้ายกับว่ามีบางอย่างสัมผัสข้อเท้าของเขาเมื่อก้มดูจึงพบเห็นมือปีศาจสีแดงโผล่จากใต้ดินและมันกำลังจับข้อเท้าของเขาเอาไว้อย่างแน่นหนา ท่อนขาของเฉินเซี่ยงสั่นไหวด้วยการไหลเวียนอัคคีเทพท้าพิภพทันใดนั้นจึงปรากฏเสียงคล้ายเหล็กร้อนสัมผัสน้ำเย็นครั้นแล้วมือปีศาจก็ได้ถูกแผดเผาในฉับพลัน เฉินเซี่ยงแค่นเสียงชิงชังก่อนจะถามกับซุนหลิงซิงว่าปีศาจเหล่านี้มีความเป็นมาอย่างไร ทำไมพวกมันถึงอยู่ที่นี่ พวกมันเป็นกลุ่มคนที่เคยบุกมาที่นี่ก่อนจะถูกฝังไปพร้อมๆกับผู้แตกดับพวกมันเป็นศัตรูของผู้แตกดับ ซุนหลิงซิงกล่าวผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพเมื่อเข้าใกล้วาระแตกดับพวกเขาจะเลือกสถานที่แห่งนี้เป็นที่ฝังศพขณะที่ศิษย์เอกหรือลูกหลานของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผิดชอบการฝังศพแน่นอนว่าบางคนได้มอบหมายให้ศิษย์เอกและลูกหลานจัดการนำศัตรูของพวกเขามาจองจำที่นี่เพื่อเป็นการทรมานไปชั่วนิรันดร์ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองมิน่าล่าที่นี่ถึงได้มีกลิ่นอายแห่งความอาฆาตรุนแรงเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นจากนั้นเขาได้นำกระจกเทพ6วิถีออกมาขยายขนาดแล้วจึงนำพาซุนหลิงซิงขึ้นไปนั่งอยู่บนบานกระจก เมื่อซุนหลิงซิงขึ้นมานั่งบนกระจกเทพ6วิถีนางก็ตระหนักได้ทันทีว่ามันเป็นสมบัติวิเศษที่ทรงพลังอย่างยิ่ง กระจกเทพ6วิถีสามารถทะยานได้เร็วขึ้นเป็นเพราะเฉินเซี่ยงใช้พลังท้าพิภพในการขับเคลื่อนนอกจากนี้เขายังได้เปิดใช้งานข่ายพลังป้องกันทำให้พวกเขาสามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและไม่มีปีศาจตนใดสามารถคุกคามพวกเขาได้อีก จุดหมายของพวกเราอยู่ข้างหน้ามันเป็นภูเขาที่อยู่ตรงนั้น ซุนหลิงซิงชี้มือไปยังทิศทางเบื้องหน้านั่นคือสุสานเตาสวรรค์แห่งโอสถเทพ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ล้วนแล้วแต่เป็นสีแดงฉานยังมีภูเขาขนาดเล็กตั้งอยู่ซึ่งภูเขานั้นมีรูปทรงคล้ายกับเตาปรุงยาที่กำลังปะทุแสงบริสุทธิ์ดูโดดเด่นมันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างสิ้นเชิง ช่างน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นทันทีที่แลเห็นยามนี้เขาต้องการเข้าไปตรวจสอบจนแทบรอไม่ไหวแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ